สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชม ห้า ประตูสปอร์ตสวยๆ หนึ่ง คันนะครับ คันนี้จัดโปรโมชั่นงามๆสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน ห้า ประตู Mazda สอง ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลมือเดียวปี สองพันสิบห้า ครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานชมเช็คทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ผ่อน สี่พัน กลางๆ ผ่อนได้ หก ปี เปิดโปรโมชั่นราคางามๆสำหรับวันนี้นะครับผู้ที่ติดตามช่องอยู่จัดไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตร รถสวยๆ สภาพครบจบแน่นอน ไมล์สวยๆ สภาพดีๆ มือเดียวป้ายแดง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ใครสนใจอยากได้ใช้งานมาชมได้เลยครับ ภายในสวยๆ เบาะหนัง ชมเช็คทดลองขับมินบุรี โปรโมชั่นงามๆนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องต่อกันให้เสียอารมณ์ รับรองว่าสุดคุ้มแน่นอนนะครับ ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่ ฝากไว้ด้วย สนใจชมเช็คดูรถทดลองขับมาชมคลิปรอบคัน คันนี้สีขาวสวยๆ ปี สองพันสิบสี่ จดปี สิบห้า นะครับ รถสวยๆ สภาพดี ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ช่วงล่างแน่นๆหนึบๆ สีสวยๆ ห้า ประตูสปอร์ต Mazda สอง เครื่องดีเซล ยี่สิบ กิโลลิตรโดยประมาณนะครับ สำหรับเครื่องดีเซลนะครับ รถสวยๆ มือเดียวดูแลศูนย์สภาพงามพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ชมเช็คทดลองขับ รับรองไม่ผิดหวัง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ชมได้เลยครับ รับรองราคานี้สภาพนี้ผมบอกเลยว่าสุดคุ้มมากๆสำหรับลูกค้าที่ชอบและกำลังหา Mazda สอง รถสวยๆดีๆฝากไว้ด้วยนะครับ ราคาโปรโมชั่นต้นเดือนแบบนี้ส่งท้ายปลายปีก่อนเลยนะครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดสีสวยเงางาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตร รถชุดแต่งครบภายนอกภายในงาม หาเอาไปใช้งานมาชมได้มาเช็คได้ และก็ไม่ต้องต่อรองให้เสียอารมณ์นะครับ เพราะว่าเราเปิดโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกมาให้เรียบร้อย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขับกลับบ้านไปเลย ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย สีสวยๆ สภาพดีๆ หาใช้งานรับรองสุดคุ้มแน่นอน ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่ เราคัดรถสวยเช็ครถสวยมาฝาก ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจชอบไม่ชอบ ไหวไม่ไหวงบเท่าไหร่ จัดไปเลยครับกับสภาพนี้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีก็ออกรถได้ ผ่อน สี่พัน กลางๆ ผ่อนได้ หก ปี รถดีๆ ฝากไว้กับสมาชิก คลิปสวยๆ ภาพงามๆ ฝากไว้ให้ชม ฝากไว้ให้ดู เผื่อจะถูกใจสมาชิก ชอบ Mazda จัดไปครับห้า ประตูสปอร์ต Mazda สอง เครื่องดีเซล หนึ่งจุดห้า ออโต้ น้ำมันดีเซลนะครับ เครื่องดีเซล รถสวยๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เป็นปุ่ม push start นะครับ ปุ่ม push start รถสวยเบาะหนังงามกริบ ใครสนใจถูกใจมาชมได้ มาเช็คได้ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ผมกล้าการันตีการจัดส่ง จับจองกันได้เลยครับ จองกันไว้นิดหน่อย แล้วก็เก็บเงินที่หน้าบ้านได้ครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทย ผมเปิดช่องมาแล้ว หก ปี เปิดช่อง YouTube เพื่อการขายออนไลน์ เพื่อการสร้างเครดิต เพื่อจะได้ขายของได้นะครับ เรามีเครดิตรับรองว่าไม่ผิดหวัง สภาพแบบนี้นะครับ กล้าการันตีการจัดส่งได้เลย รถสวยรถดีคัดเช็คมาฝากกับสมาชิก คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด เราอยู่มินบุรีกรุงเทพครับ เราอยู่มินบุรีกรุงเทพ จะสดจะผ่อนจัดไปฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ